เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัว Dmax เก่านะครับ เป็นรถคอก ติดตั้งลูกแก้วใหม่เป็น Bi-LED Laser Raptor นะครับ ความสว่างเป็นไง เดี๋ยวเราไป test บนถนนจริงกัน นี่นะ เปิดไฟหน้าหน่อย นี่ครับ Bi-LED Laser Raptor นะครับ ความสว่างก็แสงคมๆนะครับคันนี้ก็มาไกลจากจังหวัดตราดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งดูกันว่า ความสว่างเป็นไงครับมาดูกัน นี่นะครับ รถคอกนะครับ D-Max เก่า แปลงโคมไฟหน้าแปลงระบบไฟนะครับ แล้วก็ติดตั้ง Bi-LED Raptor นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูความสว่าง เห็นนะครับ ไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ สุดซอยนะครับ รถคอก นี่ครับ เดินทางบรรทุกของสบายนะครับ แบบนี้ ไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ บาสไฟซิ่งพนัสนิคมนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ รถคอกนะครับ ติดฟิล์มเซรามิกนะครับ ไฮคูเห็นไหมครับ ลางๆเนี่ยไฮคูเห็นไหม มันจะเขียนว่าเซรามิกนะครับ ประมาณ 60% นะครับ ติดตั้ง Bi-LED Laser Raptor นะครับ 55 วัตต์ สว่างเคลียร์นะครับ เนี่ยมันจะมีชื่อฟิล์มอยู่ตรงกระจก เขย่า เซรามิกไฮคูนะครับ ผ่านแน่นอนนะครับ รถ 10 ปีแล้วก็สว่างกว่ารถซุปเปอร์คาร์นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ